อ้าวหลังแรกกับฟ้าวเสร็จแล้ว จะได้กินกันนี่
ไม่ได้กินหรือเปล่า
ไป หลังต่อไปแล้ว ตายแล้วมาได้กินเนี่ยก้าเวลาได้แกงใส่ผักบุ้งเนี่ย
เออ โอ้ดีเราได้ตัวเหรอ
เวลาจะได้แกงใส่ผักบุ้งเนี่ยเขา
นั่น เอ๊ พอกินวันนี้ ไปเดี๋ยวพอสองหลังกัน
มาใช้สองหลังกัน
เดี๋ยวเราลองไปกินพอเราครับเนาะ โอเคเอา
มา
ตัวน้อยเอาตัวน้อย พี่ตัวใหญ่เอาตัวใหญ่ อ๋อเนาะนี่ห้อนกันดิ
ก่อน
เขาท่าเลยอ่ะ นอน
กินไว้นี่เลย
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ช่องครัวในฟาร์มครับวันนี้ทางครัวในฟาร์มของเราจะพาไปใส่ตุ้มเอียนหรือภาษากลางเรียกว่าที่ดักปลาไหลนะครับวันนี้เราได้ตุ้มเอียนมานะครับเดี๋ยวเราจะมา ทำการใส่อาหารก่อนนะครับอาหารที่เอียนจะกินนะครับก่อนที่เราจะไปดูวิธีทำขั้นตอนนะครับก็ขอฝากกดติดตามช่องครัวในฟาร์มทาง YouTube ด้วยนะครับ เฮ้ยเอาอาหารมา อาหารที่ปลาเอียนชอบกินนะครับส่วนมากก็จะเป็นปูเน่าหอยเน่านะครับทำให้มันเน่าเพราะว่าเขาจะต้องทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับใส่วันนี้หรือวันผูกนะครับเนาะผูกหมดแรงถึงเขาจะมาใจอะไรกับผูกกับเจ้านะครับเนาะ อันนี้ก็เช็คของกันนะครับ อ๋อไป เนี่ยเพราะมันจะมีช่องดีใส่อาหารนะครับเนาะเอาก็หยิบใส่ไปเลยครับ ใส่หมดเลย ใส่ยิ่งเยอะก็ยิ่งดีนะครับ เพราะว่ามันจะได้มีกลิ่น เน่ากลิ่นคาวออกปลาไหลไปเอียนมันจะได้เข้ามาหาอาหารนะครับ ตัวนี้นะครับ ไปหมด ไปวันนี้เขาจะ ไปใส่นะครับ ไปด้วยป่ะเฮ้ยไปใส่ตะบุญกัน ไปมาไม่พี่นะ
โอเค เนี่ย เราทำอะไรแล้ว
ยาป่ะ
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ เออบีบไปได้มาเลย
เราคว้างกับพอแล้ว
นี่ก็ได้นี่ก็ได้ มันเข้า มันเข้าอีกแล้ว ก็เหยื่อเขาใส่นี่ก็ตึงหลายแล้ว มันเข้า ฝักลักเฮ้ยมันกลน เอาละมันละ
ไปใส่เพศมัน
เดี๋ยวหลังใส่แข้ง
นี่เป็นบอพักบุ้งของฟาร์มนะครับพักบุ้งกับหญ้าครับศูนย์กันนี่นะครับ ครับเดี๋ยววันนี้เขาใส่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับ เขาจะลองมาใจพอแล้วเนาะว่าเขาจะได้แล้วครับเอียนตีเขาคิดว่าจะได้นะครับเพราะว่าที่เขาดูแล้วมันเป็น บอพวกนี้นะครับมันจะเป็นก็แต่ก่อนคือเป็นบอขี้หมูลงมานะครับมันจะมีกินมีอะไรอย่างตีเกี่ยวกับของเน่าเสียนะครับเพราะว่าตัวเอียนมันชอบของเน่าเสียนะครับกับขันตีเขาใส่ตะกี้ครับเป็นขันตีว่าเขาปลูกผลไม้ของเขาเนาะว่าตรงไหนดีมันจะได้นะครับเดี๋ยวเขาต้องมาพิสูจน์วันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ แค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ
ไฟแดงสักวัน
ครับตอนนี้เวลาก็ล่วงเลยผ่านไปได้1 วันแล้วนะครับที่เขาใส่ตุ้มเอียนตะวันครับเดี๋ยววันนี้เขาจะลองไปดูไปใจพอตุ้มเอียนหรือที่ดักป่าอะไรกันครับ ว่ามันจะได้ก่อนนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเขากับป้าปีเขาไปด้วยกันนะครับเนาะไปใจ ตุ้มเอียนพอครับผม โอ้แต่ว่าใส่ตะได้ให้มันน่ะ
ว้าลืมตีละ นะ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 
เออ
เออหายอีกแล้ว
โอ้
นะนะนะ
เป็นไงพอแล้ว
นี่เนาะ
มาเอาโผล่มาโผล่ได้ก่อน
เอออ้าวหลังแรกก็ฟ้าวเสร็จแล้ว จะได้กินกันนี่
ไม่ได้ขี่หรือเปล่า
ไป โอ้หลังต่อไปแล้ว เออ ตายแล้วมาได้กินเนี่ยก้าเวลาได้แกงใส่ผักบุ้งเนี่ย
เออ โอ้ดีเราได้ตัวเหรอ
กำลังจะได้แกงใส่ผักบุ้งเนี่ยเขา
อ่าน เอ๊ พอกินวันนี้ ไปดูพอสองหลังกัน
ไปใช้สองหลัง
เอ้ยเอียนก็ได้ละตัว หนึ่งมาละเก่งใช้ข้าวบุ้งเหียแตกก็เฮ้ย เอาละ มามันเห็นต้องเห็นได้ของกา อันนี้ขี้หมูขี้หมูอย่างลงนี่มอดพอผักบุ้งเหรอ
น่าจะมีนะปลาบุ้งนะ มาพอกัน นักอยู่เฮ้ย นักอยู่เฮ้ยนักอยู่เฮ้ย
เออฮัลโหล
มิวกี่ตัวพวก
หมูใสหนาคอยดีนะ
ใส่บ้านงูเห่าเลยกะไอ้นี่สามเฮ้ย
เอ้ย
นี่กะ เออสามเฮ้ยสามน้อย
โอ้สองตัว โอ้ แต่น้ำพริกได้อยู่นี่เฮ้ย เมนูครัวในฟาร์มนี่น้ำพริกนะครับ
ในน้ำพริกละ
นี่น้ำพริกนะครับเดี๋ยวพอหลังท่านเนาะ น้ำพริกป่าเอี้ยนนะครับ ก็ผักบุ้งเนาะ มันรุ่นเนาะ
หลังสุดท้าย โอ้นักเลย
โอ้นี่เราเปิงกา
เออได้ละ มาเข้าหลังเพ่หอหลังนี่ถ้าอย่าหมานเฮ้ย โอ้
มาล้างซาวกับขี้หมูอีกอ่ะ
ผมจะได้เลี้ยงหมู เอาไปเลย
อ่าน อ๋อโธ่
นี่
มาได้แกงใส่ผักบุ้งครับ
ใส่เข้าไปครับเนาะ
วันนี้ เดี๋ยวขอคิดเมนูหน่อย เขาจะทำ ปลาเอียน ต้มเป็ดครับต้มขลุ่มปลาเอียนครับเดี๋ยว จะจัดการปลาเอียนกันนะครับเดี๋ยวนี้เจอกันเมนูครัวในฟาร์มปลาเอียนปลาไหลต้มขลุ่มเป็ดครับ ครับหลังจากที่เขาล้อจัดการตัวปลาเอียนอยู่นะครับหรือปลาไหลนะครับตอนนี้เขาจะมาต้มน้ำหรือเครื่องปรุงร้อนนะครับเป็นเครื่องปรุงของสมุนไพรนะครับตีใจนี่ของในฟาร์มที่ปลูกไว้นะครับเดี๋ยวจะใส่ไปนะครับนี่คือใบมะกรูดครับใส่ไปเลยครับ แล้วก็จะไคร้ครับตะไคร้นะครับเนาะ ข่าครับนี่ข่าหอมแดงครับ แดงแล้วก็นี่จะเป็นอันพริกนะครับพริกแห้งกับกระเทียมครับตีตำเรียบร้อยแล้วนะครับใส่หมดเลยครับ สมุนไพรครับใส่นักก็เหมาะนะครับแล้วหีบมาหนึ่งเข้าปากผดๆนะครับนี่นะอันนี้ก็คือส้มปอยครับที่คามได้ก็คือจะมีรส ส้มรสเปรี้ยวหน่อยแล้วหีบมามัน ผวดนะครับมันถึงเหมาะนะครับ ถ้าขาดตัวนี้บัดได้เลยนะครับถ้าตัวนี้ก็ จะมีติดแตนมันได้ก็คือใบมะขามอ่อนครับแต่ช่วงนี้เนาะใบมะขามอ่อนเหมือนแบบมีเนาะนอกจากจะเอาไม้มันนะครับมาใส่น่ะแต่ไม้ขาดนี่ละเดี๋ยวนี้นะนี่เขาใส่ไปเลยครับตัวนี้ล้อเอียนครับต้มไว้สักพักนะครับเนาะ เดี๋ยวเขาก็มาปรุงตัวเอียนพร้อมครับ อันเครื่องปรุงนะครับตอนนี้นะครับโดนล้อนะครับต้มไว้สักประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับเนาะครึ่งชั่วโมงเฮ้อ อันตะไคร้ข่าอย่างมันได้ออกกินออกรสอย่างนะครับเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวมาเจอกันครับ ครับหลังจากที่เขาต้มเครื่องมาได้เวลาพอสมควรนะครับในนี้แต่ว่าก็เริ่มตกดีแล้วเนาะเอียนเขาก็จะแกะมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวนี้เขาจะใส่เลยนะครับ ใส่เอียนไปเลยนี่นะครับ ที่จริงนะครับมันต้องต้มแบบตัวเป็นๆนะครับแต่เขายังว่าเนาะมันทรมานสัดครับมันยากบ่ได้เนาะครับเนาะอันนี้นะครับต้มไปนี่ครับเดี๋ยวเครื่องปรุงครับตัวเอาเครื่องปรุงมาเลย โอ้ นี่ครับต้มเป็ดครับดูครับนี่เริ่มนะครับ นี่ครับ ผงนัวครับ ผงนัวครับกินนักหัวล้านนะครับกินน้อยหัวจะบาล้านครับเอา รสดีครับ ใส่นิดหน่อยครับ นี่ครับ ลูกโดดครับ ใส่ไปเลยครับไผ่มัก อันเพชรกับเดือกันจะได้ฮีบกันไปแล้วเนาะเดี๋ยวจิ้มกันมาก่อนนะครับเด้อ
จางเกีย
ใจแก เอาเดี๋ยวมา
ครับ
จากแก๊สซ้ำใส่น้ำป่านะครับนี่คนละอย่างกันแล้วเด้อนี่นะ นี่ครับ ปลาไหลของเขาครับ เดี๋ยวขอต้มไว้สักกำหนึ่งเนาะประมาณสัก5 นาที10 นาทีครับเดี๋ยวเขาไปเจอกันตอนที่ โต๊ะนั่งกินครับผม ครับหลังจากที่เขาต้มเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เขาจะลองมากินพอนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับว่าเอียนในฟาร์มบ่อขี้หมูนะครับที่บ่อผักบุ้งนะครับที่เขาได้มาตะเกียมันจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเขาลองมากินพอแล้วครับเนาะโอเคเอา
มา
ตัวน้อยเอาตัวน้อย พี่ตัวใหญ่เอาตัวใหญ่ เนาะอีห้อนกันดิ
ก่อนก่อน
เขาท่าเลยอ่ะ เอา
กินไว้นี่เลย
เนาะ ปลาอันนี้ตับหัวไส้มันนี่ น่า
น้ำสุดยอด เหมาะเหมาะเหมาะ
อันนั้นเหรอมีอะ
โน่พอย่างก็นี่กัน
ยังอะ เป็นล้ำอ่ะดิ กินเอ็นมาได้
ยังก่อนยังก่อน ดีแล้วแกงใส่ผักบุ้งนะ <laughs> ได้ได้ได้
น้ำมันไหลเฮ้ย
เหมาะเหมาะ เด่นที่ลูกโดดเลย โดดเหมาะ
กินก็หัวนี่ไปกินได้หัว
เดี๋ยว ลงให้ป่าเลย
<laughs> เวลามันจูของเราจบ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 นะ
โอ้ธรรมดาธรรมดาธรรมดา
บอกเราซ่าเลยคือป๋าเอามากิน
ธรรมดา หมอครับ
มาอยู่ที่คนจะมักจะชอบเนาะของอีครับบางคนก็มากินของบ้านเฮาที่อยู่บ้านเฮาครับทำซุกครับ แต่เขา บ่ค่อยกินแต่ซ้ำไปกินในห้างบนร้านอาหารญี่ปุ่นนี่ ข้าวหน้าปลาไหลใส่ซีอิ๊วน้อยเหมาะอันนี้ผมว่าซูอีครับบ่ได้ครับ ล้ำครับ
นี่บ้านนอกครับธรรมดา ธรรมชาติครับ
ไม่แน่ครับคลิปหน้าผมจะเอาปลาไหลเนี่ยครับมาแปลงไอ้ข้าวปั้นครับเหมือนข้าวญี่ปุ่นเนาะว่าใครจะกินได้ผมมากินนะ
บ่กินตัวแล้ว
โอ้ยกาจะแปลงเฮ้อแน่
โอ้ถ้าสู้จะกินอยู่
<laughs> ก็เอาดิบๆกาก็เขาหน้าปลาไหลเนาะ
<laughs> ตอนนี้บ่กิน เมา
น้ำมันไหลเฮ้ย
สุดยอดสุดยอด
สมปล่อยเหมาะเฮ้ย คลิปนี้เขากินปลาไหลนะครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับอยากจะให้เขาร้องอย่างพอนะครับก็ได้ฟังคอมเมนต์มาใต้คลิปครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับ ในดีคลิปหน้านะครับ แล้ววันนี้เอาอาจจะจากกันไปแค่นี้กันครับเดี๋ยวผมขอช่วยกันม้อๆกันมาเนาะ ครับผม
สุดยอดครับ